กินอีกรอบก็ยังกลัวอยู่ Did you see?
What is that?
หนอน worm อยู่ตรงปลายเนี่ย
Where?
ดึบๆอยู่เนี่ย ดึบๆอ่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังเดินตากแดดอยู่นะคะ เพราะว่ากำลังจะไปหาคนคนหนึ่งอีกแล้วค่ะ แต่รอบนี้นะขอเป็น อี พี ที่ชื่อว่า รู้ตัวช้าเกือบอดกิน เพราะว่าฝ้ายอ่ะชอบกินผักเนาะ ทุกคนก็น่าจะรู้ คราวนี้ฝ้ายเพิ่งรู้ว่าผักขี้หูดอะค่ะ ผักของทางเหนือ มันกำลังหมดฤดูแล้วล่ะ จริงๆมันหมดแล้วล่ะ ฝ้ายก็ถามหลายคนแล้วนะ เขาก็บอกว่าหมดแล้วจ้า หมดแล้วจ้า จนเจอคุณคนนึงนะคะ เขาใจดีมากเลย เขาบอกว่าเขาปลูกที่บ้านแล้วเขาเก็บมากรุงเทพ แล้วเหลือเยอะ ใครจะรับเนี่ย มาเอาฟรีได้ค่ะ วันนี้ฝ้ายก็เลยมารับนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาขนมไปแลกกับเขาค่ะ โอ้ย เหนื่อยมาก ร้อนมากด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูนะว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไงสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นนะคะ ผักขี้หูดค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของฝักผักขี้หูดนะคะ เผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะ ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าเขาให้มาเยอะมาก จะได้เอาไปทำเมนูหลากหลายนะคะ ยังไงเดี๋ยวติดตามชมในคลิปนะคะ ว่าจะออกไปเป็นเมนูอะไรนะ มาค่ะ ได้เวลากินแล้วนะคะ อย่างที่บอกนะคะ พระเอกวันนี้คือผักขี้หูดนะ เดี๋ยวนะ มันแตกๆแล้ว แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ลองทานนะคะ ใครเคยทานแล้ว คือส่วนตัวฝ้ายว่ามันรสเผ็ดๆนิดนึงเหมือนวาซาบินะ กรอบสดอร่อยมาก มาทานข้าวกันค่ะ
잘 먹겠습니다.
อืม ใช่หมอเกตซึมิดา โอป้าเตือนตลอดเลย อืม ว่าต้องพูด เนี่ยมันตะปุ่มตะป่ำนะ หรือว่าเพราะว่ามันเป็นแบบนี้มันก็เลยเหมือนหูดอย่างเงี้ยเหรอ ก็มีข้าวเหนียวค่ะ แม่นึ่งไว้ให้ แล้วก็มีน้องด้วงนะคะ ที่เอาไปคั่วค่ะ
음, spicy. 우후.
ข้างหน้า <laughs> เผ็ดใช่ไหม ข้างหน้านี้นะคะ คือซุปมะเขือ แล้วก็เป็นน้ำพริก เป็นเหมือนป่น ไม่ใช่ป่นสิ เพราะว่ามันไม่เหลวนะ เป็นเหมือนน้ำพริกทูน่าละกันค่ะ แล้วก็มีปลาแซลมอนนะคะ เพราะว่าโอปป้าไม่กินฝั่งนี้ไง <laughs> ก็เลยกลัวแบบว่าไม่มีอะไรกิน แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นนะเอ่อฝ้ายทำแกงใส่ถั่วเน่า ใส่กวางตุ้ง แล้วก็ผักขี้หูดค่ะ หืม ชื่นใจอ่ะ มันหอมแบบ หอมผักชีฝรั่งอ่ะ อืม ผักขี้หูดเวลามันสุกแล้วมันก็ไม่ได้เผ็ดแล้วนะคะ ก็ดีนะ เหมือนได้สองอย่างอะ ได้อยากกินเผ็ดก็กินดิบ ข้าวเหนียวแม่ปั้นไม่ได้อะ มันนุ่มอะ <laughs> โอป้าบอกว่ายังน่ากลัว scary
Wow.
แบบไม่ทอด มันก็ <laughs> มันก็ยังจะแบบฉ่ำๆอยู่ข้างในอะ ยา หัวหล่นออกมา
Here, here. Taste.
You will hate it โอป้ากินไม่ได้หรอก มันแบบ พอมันไม่ได้ทอดมันมีกลิ่นเฉพาะตัว
Milky.
อืม อืม ยัมมี่เนาะ
That looks scary too. <laughs>
บวบงูปะ ซุปมะเขือของโปรดค่ะ ก็ใส่ทูน่าเหมือนกันนะ ไม่มีปลาทู ก็เกือบจะอดกินแล้วนะคะ เพราะว่ามันหมดฤดูแล้วนะ มันน่าจะจบตอนหมดตอนกุมภาพันธ์ค่ะ รู้ตัวเมื่อสายเกือบสายนะ โชคดีที่ไปเจอคนคนหนึ่ง ขอบคุณอีกทีนะคะ เผื่อได้ดูคลิป ที่แบ่งปัน ผักขี้หูดให้นะคะ คนกรุงที่ยังไม่เคยกินนะ เติมเต็มความอยาก ฝ้ายชอบกินตำมะเขือซุปมะเขือแบบหยาบๆอย่างเงี้ย โอ้ เตรียมมาเยอะจนลืมค่ะว่าเตรียมอะไรไปบ้าง กินอีกรอบก็ยังกลัวอยู่ คือถ้าไม่ทอดเนี่ยน้องจะเหนียวเนี่ย โอ้โห มันๆอ่ะ บอกไม่ถูกเหมือนกันว่า รสชาติเหมือน มะพร้าวก็ไม่เชิง อันเนี้ยเขาบอกว่าเขาที่บ้านเขาปลูกเองด้วยค่ะ ปลอดสาร ก็หวังว่าคลิปวันนี้นะคะ จะเป็นการแนะนำผักใหม่ เฮ้ย
What?
ตกใจทุกคนเห็นไหมอะ Did you see?
What is that?
หนอน worm อยู่ตรงปลายเนี่ย
Where?
ดึบๆอยู่เนี่ย ดึบๆอ่ะ ดูสิ จะมาที่มือแล้ ว
Oh, there is.
จะมาที่นิ้ว อยู่ดีๆก็ โอ้โห ไม่ทันขาดคำที่บอกว่าผักเขาอ่ะปลอดสารนะ ก็คือไม่ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามาจากผักอะไร เพราะว่าเยอะมากเลย โอเคค่ะ ปล่อยน้องนะ เดี๋ยวเอาไปปล่อยตรงดิน ก็นะคะ เอาใหม่ <laughs> ผักขี้หูดค่ะ นี่เอาฝักใหญ่ๆให้ดู ผักของทางภาคเหนือนะคะ ใครสนใจทานก็รอฤดูกาลหน้านะ น่าจะช่วงต้นปีค่ะ ไม่ต้องห่วงนะ อันนี้ยังไงเราไม่เคยเสียของค่ะ เดี๋ยวเราก็นั่งกินกันต่อ ไม่ก็เก็บไปกินมื้ออื่นนะคะ ยังไงวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ดูคลิปของเราสองคน ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ See you next time อันยอง
No.